ยิงนะครับ
เออ พี่น้อยบอกกูว่าจะลงพี่น้อยก็ไปเลยไม่ลงด้วย
ใครเข้าบ้านวะ เปเปอร์ ลงลง อ้าวหนูถอนฟรีนี่ว่า
ใช่หนึ่งทอนสี่เข้า
วิ่งกลับวิ่งกลับกันวิ่งกลับกัน
พี่ห้าปลาในสัตว์พี่โอ้ยดีนะไม่ใช่ห้าปลาใส่กู
ผู้โชคร้ายไอ้สัส
อ้าวโดนพี่อาเหรอ
เออ
เอาแต่เอาแต่หน่อย ช่วยฟิกหน่อย
ค่อยๆย่องเจเจย่องเจเจย่องเจเจเข้า
บ้านเคลียร์ป่ะ
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
กำลังกลับบ้านไปครับ
มีทั้งไวเปอร์มีทั้งถอนฟรีเลย
ไหนอย่าเพิ่งเกิดหมอเลยหมอตายอ่ะ
ไวเปอร์เคลียร์
ไวเปอร์เคลียร์เหลือถอนฟรี ถอนฟรี
เฮ้ยวาซาบิเธอมาแย่งไก่เราได้อย่างไร
ถอนฟรีขวา ไปซ้ายซ้ายซ้าย ข้างๆทิศพร้อมกัน
พี่กาวยัง
เอา
ไปลวง
ทำไมกูยิงไม่ตายวะ
ไวเปอร์เข้าบ้านไวเปอร์เข้าบ้าน
โอเคล็อกละโอ้โหถอน
โอ้ยเฮลิโกะไก่ตัวนึงพี่อาร์ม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 ธนูอ่ะ
เชี่ยมันโถมบ้านนี่หว่ามันมีถอนฟรีโถมอ่ะ
คอยดูอยู่ในตรงนี้
สบายสบาย
พี่อยากเข้าบ้านมันก็ได้นะเดี๋ยวอยู่กับสเกลแหละ
โอ้โห
พี่อาร์มพี่อาร์มอยู่บ้านด้วยนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยดอก60,000เลยว่ะ
แล้วกูยิงเบาจังวะเชี่ยกูกดยาว
ไวเปอร์นะไวเปอร์มานะ
เอาแต่ครับวะ ไวเปอร์เข้า
โอ้ยเฮียผมบล็อกไวเปอร์ไม่ได้ว่ะ
นี่มิโกะ
เรียบร้อยพี่อาร์มกู
เปิดบ้าน
โอ้มิโกะมิโกะ
เอ้า
เหี้ยเออแล้ววะ
อามิโกะตัวนี้มันหลุดไปได้ไงวะ
เออเออไวเปอร์แล้ว
ถอนตีเข้าบ้านถอนตีเข้าบ้าน
เออ
ตาย
หมดไปไปไปต่อต่อต่อ โอ้พี่อาร์มทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะดาบนั้นคือสนองชนะ
เชี่ย เฮ้ยวันนี้ทำไมมันโถมกันอย่างเดียวเลยวะ
โอ้ยแค่2 ทุ่มมันก็โถมพี่นี่ไงสะท้อนเลย
ไอ้เหี้ย กูไม่ได้กดยาอะไรไปกูก็กดบนไงมากู
สเกลแกยิงอะไรน่ะทำไมแกนอน
สงสัยมัน ลูกธนูแยกออกไป
นั่นแหละแกพาเราตายนะแกรู้ตัวหรือเปล่า
ล็อกตอนฟรีแล้ว โอ้โหสะท้อน
ผมอยู่ในบ้านผมอยู่ในบ้าน
อุ้ยขอบคุณพี่ยอด
อุ๊ยเฮีย100 ซีซี100 ซีซี อืม
เอ๊ะ
ตายตายตาย
กูว่าไม่ใช่ละไอ้เหี้ย กูยิงแบบ
กดหม้อเปล่า
ว่าแล้วกูลืมกดปุ่มยิ้ม
เออกูลืมปิดทรงผมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ว่าแล้วทำไมยิงไม่แรง
มันเกี่ยวไหม
เออกูยิงไม่แรงเพราะลืมปิด
เอ้ยมีโกะหลุดไปตัวหนึ่งป่ะไอ้มดนี่ยิงตายป่ะน่ะ
เค ตายละตายละ
โอเคครับ ตอนนี้ดาบไวเปอร์กระลับร้อยพี
โอ้โห
คืออ่ะ
อุ้ย
เพื่ออะไรวะ
อุ้ย
นี่ใครเอ่ยอันนี้ใครเอ่ย
อุ้ย เฮียหลุดเต็มเลยนะพี่อาร์มพี่อาร์มพี่อาร์ม ทักตัวก่อนดิ
ไวเปอร์ไวเปอร์ไวเปอร์เข้าบ้าน
เปิดเปิด
ยิงไม่ตายเลย
แป๊บนึง
มาแล้ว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 
ข้างนอกช่วยเคลียร์ก่อน
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ตาย
ตาย
ลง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 
ไวเปอร์ไวแสนพุ่มแสนพุ่ม หลุดป่ะหลุดป่ะ
ตาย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 
ไปไป
ไวเปอร์มาอีกแล้ว
ไม่ต้องแล้วพี่โดงสวยเอ้า
ซึ่งไปกำลังจะสวยเลย
อะไรอ่ะ
เห็นได้อะไรฟ้าๆเมื่อกี้แบบ
ไม่ไอ้เหี้ยมันจิตใจมันออกก่อนอ่ะดิ แล้วอยู่ดีๆแม่งก็ไม่ตายเฉย
เฮ้ยไอแสนภูมิหลุด
ทำไมไวเปอร์
แสนภูมิหลุดไวเปอร์แสนภูมิขวาไวเปอร์ซ้าย
ไวเปอร์ตาย
โอเคโอเคโอเคครับ หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
What the fuck คุณเสียทางวิ่งเพื่ออะไร
ทอนฟรี
เอาฟิล์มมาเข้าไป
ตาย
หมดแล้วหมดแล้วครับ ไวเปอร์ไหนไวเปอร์ไหน ไวเปอร์แตกเอาแตกเอาแตกเอาแตก
ตาย
เอ้า
ไวซีซีไอยากิมานะ
ล็อกทอนฟรีแล้ว
ไอ้เชี่ยสะท้อน
โอ้ยเหี้ยถอน ถอนแม่ง
ก่อนเลย
ถอนสองรอบเลย
ผม รอวงฟ้าให้ เอาแต่เข้าบ้านเอาแต่เข้าบ้าน
โอเค
หน่อย สองตัวสองตัว โอ้โหเดินลุมไปเกียสามตัวหน้าบ้าน
ล็อกแต่ได้ตัวเดียว ล็อกไวเปอร์ละ
หมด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 
ตายเพราะอะไรเนี่ย
เหี้ยกำลังจะจิตใจไอ้แสนภูมิตอกก่อน
โดนหมด12เนี่ย
อุ้ย
เอ ย
ไอ้เชี่ย
โอ้ยหมอพูดไปหมดเลยแต่ เกิดหมอหน่อยซิกตัวนี้ยัง
ครับดูจ้ายังไม่ขึ้นจ้า
โอ้ยเหี้ยห้าปาก
ไอ้เชี่ยเกิดผิดอีกสัตว์
เฮ้ยไหวปะวะ
จะกี่มา โอ้โห เอ
โอ้โห้
ยเพื่อนกู มีโกะไก่ข้างนอกตัวหนึ่ง ยากี่ตัวหนึ่ง มอสมามอสมา
กูโดนท้อนดับรัวๆเลยว่ะ
โอ้โหสะท้อนอีกแล้ว เนี่ยวันนี้แม่งสะท้อน ยับเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ไม่ได้หมอกูหลอกยากิ
อยู่ในบ้านก็สะท้อนข้างนอกก็สะท้อน
เอ้ย
เฮ้ย
มอสมามอสมา
ในบ่อมันกล่องได้นะได้ป่าวะ ไม่หมอกูตายหมอกูตายแล้วกล่องมันไม่หยุดว่ะ
อะไรนะพี่ เอ้าก็ปล่อยไปดิพี่
ใช่
<laughs> แล้วมันฮิวปะล่ะ
ไม่ฮิวดิ
ไม่ฮิวก็ต้องเกิด
แต่กล่องมันไม่ปิดไงเรื่องของเรื่องแล้วก็เลยงง
อ๋องั้นมันไม่ปิดอยู่แล้วพี่ถ้าตาย
คนเดียวอีกแล้ว
ใคร งัด13,000ไม่มีทางตายแน่นอน
ก็ผมยังไม่ตายนะครับ
พี่ก้าวผมช่วยอยู่ ผมมาช่วยแล้ว
ไป
ไอ้เช
บ้านหีลุดไหมบ้านหลุดไหม
่ย หน้าปลา
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
โอ้ยสะท้อน
น่าเยอะว่ะ
กล้าหนูทอนฟรีอะ
โอ้ยเอ้ยวันนี้สะท้อนยังกับ
ยากิหลุดปะยากิไม่หลุด ปันปันหน่อยปันหน่อย
ยากินิกุ
ผมหนูทอนฟรีนะผมหนูทอนฟรี ยากิยากิยากิยาไม่รู้ใครเข้าไปเข้าเลยกูไปเข้า <laughs> เอ้ยลูกพระโจ้หน่อยดิ ไม่ต้องเรียกเพื่อนนะเฮียเพื่อนไม่ช่วยมึงหรอกหมอเนี้ย แต่ภูมิเข้าบ้านนะครับ
กินิกุ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้
อย่าบอกว่า
หายไปแล้ว
โอ้ย
อยากกินดิ
ไอ้เหี้ย
ล็อกตอนฟรีแล้ว ล็อกแสนภูมิ เหี้ยล็อกใครไม่ได้เลย ล็อกตอนฟรีแล้ว
ยังไม่บอกกูสี่ไอ้สัตว์ สองสี่ปานพี่ก้าไม่มีปานฟ้า
เหี้ยโคตรแรง
แดงด้วย
ธนูมีใครจะเกิดบ้านไหมครับขอบัฟอีกทีนะครับ
มาตรงบันได
ผมล็อกให้แสนภูมิ อุ้ยไอ้เชี่ยปานฟ้า
ห้าปานใครใครโดนห้าปานไอ้สัตว์
ผมไม่ดิพี่ ขึ้นบรูฟเลย
โอ้ยสัตว์เอ้ย พี่มันสะท้อนดียังวะ
คนลุมมันเยอะพี่
แบบแบ็คตั้งกล่องเหรอ ไปไหนวะ
อยู่พี่แต่มันน่าจะตีแต่ปั้น น่าจะคุยแต่โทรศัพท์นะ
อ่ะขอบัฟนะครับ
ติดไมค์ติดหูฟัง
ปั๊บแล้วนะครบไหม
โอเคครบครับโอเคครับ
โอ้ยหมอเพียบเลยว่ะจอนซ้าย
ตายแล้ว
ใช่
หมายถึงหมอ
เราเนี่ย
ยากี่ขวายากี่ขวาไม่รู้ก๊อตไล่ต่อยก๊อตไล่ต่อยหรือฟอเรสไม่รู้
โอ้โห สะท้อนแบบไอ้เชี่ยเลยวันนี้
หรือว่าโนฟอสไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไปจอนไปจอนสุดป้ายสุดป้ายนั่นแหละสุดป้ายสุดป้าย
สะท้อน
หมด
หมดหมดหมดเกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง
หมดหมดหมดไปไปกลับ
ไวเปอร์ไวเปอร์ปั้นขวาปั้นขวา
โอ้โห หมอเพียบเลยว่ะโจ้
เออ
ไม่ทันแล้ว ไอ้หมอยไอ้หมอยไอ้ตัดหมอยโอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือหมอเรียบร้อยใช่ไหมครับ
เราอะเรียบร้อย
เออให้มันถมแล้วมันถมแล้วมันถมแล้ว
ไปจะหมดเวลา
บ้านหลุดสองบ้านหลุดสอง
โอ้กูชอบกองนี้ว่ะ
โอเคเข้าไปละกำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
เหี้ยบัก
ชอบกองนี้ว่ะ กูชอบกองนี้ว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหสวยใหญ่
เฮ้ยแสนคูณไปตัวหนึ่งนะแสนคูณไปตัวหนึ่งพี่ก้าฟังไง
ล็อกไม่อยู่อ่ะเข้าไปนะเข้าไป ล็อกละ
ไอ้เหี้ยแปลงเกิดนอกทีเดียวไม่มาอีกเลย
เฮ้ยหมอตายอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วเฮียไปปั๊มไก่บ้านแล้วมั้งไม่มาแล้วไม่เกิดบ้านแล้ว
เออสอนฟรียังอยู่นี่หว่า
มันเกิดข้างนอกอยู่พี่
โอ้โหสะท้อนอีกแล้ว
สวยมากสุริยะ
ไอ้เหี้ย
เอเจย่องเอเจย่องปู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 
โซโล่โชว์ดิวาซาบิ เฮ้ยซีรีเข้ามาละ
เออคนเข้าไปเต็มเลยพี่
เฮ้ย
เราติดยากิอยู่เลยไม่ได้ล็อก
ว้าโด่งผมเอง
เขาไปขายก๋วยเตี๋ยววะ
ผมเองผมเอง
บ้านเยอะ
ใช่บ้านเราเยอะ มาก
หมดแล้ว
หมดยังครับ
ไม่ให้ไปไอ้สัตว์แม่
วาซาบิมาวาซาบิเฮ้ยใครวะยากิวาซาบิกูนี่หว่า
ที่คนที่เลยเนี่ยที่
อะไรวะนั่นน่ะ
ไอ้ตัวไก่หลุดไปตัวหนึ่งพี่
โอเคตายตาย เอาแต่ไปแล้ว
ระเบิดระเบิดระเบิดแล้วระเบิดแล้วโอเคแปะแปะ
เซนห้าตาย เอาแต่ตายปะไม่ตายใช่ไหมเดี๋ยวไป
ในบ้านมีเอาแต่จะ
โอเคโอเค เยอะว่ะ ล็อกละ ตายตาย ตายตายลงบ้านลง
พี่ยากิหลุดยากิหลุดยากิหลุดไม่
ล็อกแล้ว
มีท่าวิ่งอยู่
ตาย
โอเค
ปีระเบิด
ได้พี่แต่ว่าไม่มีใครมันน่าจะตีผมแล้วล่ะ
รอก่อนรอ แปดถูก
26,000ขอคืนบ้างนะ นายตีเราแรงเกินไปละ ไอ้แปงไอ้แปงไอ้แปงแปงมันอะไม่ใช่ลูบิโจ้เนี่ยไอ้แปงเกิดไอ้แปงเกิด เอ้ยไอ้โง่วิ่งตีใส่เลย
ล็อกล็อกไว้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 
เฮียลงมาเป็นร้อย เดียว
เขินเด็กเหี้ย
จอนไปจอนไป
นี่ไงยากิ สะท้อนไปละหนึ่ง
แปลงไอ้แปลงไอ้แปลงล็อกแล้ว ตายตายตาย
หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้วครับ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ
มากๆนะคะ